หลับตานะครับ ลืมตา ไม่มีตาบวมนะครับ โดยรวมชอบไหมครับ ชอบนะ ตอนดูดไขมันเจ็บไหมลูก
อ๋อไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะ
แค่ตึง
ตึงๆนะ โดยรวมเหมือนตามรีวิวที่เราติดตามมาไหมครับ
ๆเหมือนค่ะ
ขั้นตอนคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็ซ่อนรูเข็มตามขอบให้เนาะ
ค่ะ คุณหมอใจดีค่ะ
ใจดีเนาะ ขอบพระคุณมากนะครับ มาจากประเทศอะไรครับเนี่ย
สิงคโปร์
คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบีค่ะ
อายุมาจากที่ไหนครับเนี่ย
สิงคโปร์ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวหัน
เลยแบบดูรีวิวทุกแทบจะทุกรีวิวแล้วก็เห็นแล้วชอบ
ชอบเนาะ
ก็เลยอยากจะทำค่ะไว้ใจที่นี่ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับคุณบี เห็นไหม
เห็น
ตรงเนี้ยมันห้อยเยอะนะ เห็นไหม
อืมอืมอืม
เห็นไหม ตรงนี้ห้อยเยอะนะ
ค่ะ
ตรงนี้นะ ที่มีร่องแก้มเยอะนะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เนาะ แล้วตรงที่มันหย่อนหย่อนตรงนี้ดีขึ้นไหมครับ
โอ้ชอบมากเลยค่ะขึ้นมา
ตึงมาตึงขึ้นนะ
หายไปแล้วค่ะ
โอเคครับจ้ะ
ค่ะ
โอเคครับ วันนี้เอาเติมพอดี หรือเติมเผื่อยุบครับ
เติมพอดีค่ะ
เติมพอดีจริงๆนะ
ค่ะ
โอเคครับ มองกล้องนะครับ หลับตานะครับ ลืมตา ไม่มีตาบวมนะ คุณผู้หญิงชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบีค่ะ
เป็นยังไงบ้างหน้าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
ดูกระจกให้หมอหน่อยสิ ดูกระจกให้หมอหน่อย ถือสวยๆจ้ะ
อืม
หน้าเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
ตึงขึ้นค่ะดูเต็มขึ้น
หน้าผากเต็มขึ้น
เต็ม
หน้าแก้มเต็มขึ้น
หน้าแก้มคาง
คาง โดยรวมชอบไหม
ชอบค่ะชอบเบาบวม
เหมือนตามรีวิวที่เราติดตามมาไหม
ค่ะเหมือน
เนาะ หมอซ่อนรูเข็มตามขอบเนาะ เคสนี้เอาเติมพอดีหรือเติมเผื่อยุบนะลูก
เติมพอดีค่ะ
ก็พอดีของเราก็คือให้นั่งดูกระจกเนาะ อยากได้ตรงไหนบอกหมอ
อืม ใช่ค่ะ
อยากได้ตรงไหนอีกไหม
เออพอแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะ
เต็มแล้วสวย
เราเข้าที่นิดนึงเนาะนะครับ
รอเข้าที่ค่ะ